สวัสดีค่ะกับพวกพลอยนะคะกับเพจบ้านสวยมือสองราคาถูกยื่นกู้เร็วค่ะวันนี้พลอยจะพามาดูบ้านที่พลอยรีโนเวทเองนะคะว่าเป็นยังไงบ้างบอกเลยค่ะว่าบ้านโซนนี้นะคะอยู่ในโซนนนทบุรีบางบัวทองค่ะสไตล์ของหลังนี้นะคะคือเน้นมูจิมินิมอลค่ะมูจิมาตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะท่านผู้ชม welcome นะคะสู่บ้านโซนบางบัวทองนะคะขนาดพื้นที่18ตารางวา2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ที่จอดรถนะคะแต่บอกเลยว่าข้างบนเนี่ยว้าวมากนะคะพอได้มากกว่าห้องนอนคือคุณได้ระเบียงที่กว้างมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าเป็นยังไง ตรงนี้เป็นไงคะเราตกแต่งให้ลูกค้าเลยนะคะเจ้าของบ้านคนใหม่เลยได้เข้ามาอยู่นะคะคุณสามารถจะวางต้นไม้ตกแต่งประดับได้เลยนะคะตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะจอดรถได้กว้างมากและในส่วนของตรงนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าคอนเซปต์บ้านที่เราทำนะคะเราจะ concern มากนะคะในเรื่องของระบบน้ำระบบไฟหลังนี้นะคะเตรียมให้ลูกค้าครบแล้วค่ะและในเรื่องของการตกแต่งดีไซน์บอกเลยว่าไม่ซ้ำใครเดี๋ยวไปดูห้องโถงคุณจะยิ่งว้าวมากนะคะหลังนี้เกริ่นก่อนว่า กู้นะคะขออุบราคาไว้ก่อนแต่ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นคุณได้บ้านสวยจัดเต็มแบบนี้ให้เลยนะคะระบบน้ำตรงนี้บอกก่อนนะคะว่าเราเตรียมไว้สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเข้ามาอยู่เนี่ยวางเครื่อง ปั๊มน้ำแท้งน้ำได้นะคะคุณสามารถจ้ำลงไปได้เลยไม่ต้องเจาะกระเบื้องใหม่นะคะเราเตรียมไว้ให้เจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาข้างในกันเลย ว้าวอยากจะบอกเลยว่า ห้องลึกมากๆนะคะตรงนี้และตรงนี้ค่ะไฮไลท์แทนแทนแทนภูมิใจนำเสนอค่ะ ตรงนี้นะคะดีไซน์การออกแบบของเราเนี่ยเราก็ได้ reference จากบ้านมูจิมินิมอลนะคะอยากจะทำให้ลูกค้าเป็นเหมือนตอนแรกมันจะโล่งๆอย่างนี้เนาะเราก็ต้องการเล่นสีไล่ระดับหน่อยนะคะเพื่อแบบว่าให้ห้อง living room ของคุณลูกค้าเนี่ยมีในเรื่องของสีสันมากขึ้นถ้าเราวางทีวีตรงนี้หรือว่าจะแขวนทีวีนะคะก็มีในเรื่องของสีสันโดดเด่นโซฟาวางตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้คือทำปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะแล้วก็เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยข้างบนค่ะฝ้าของเรานะคะเป็นฝ้าหลุมนะคะเมื่อก่อนจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะถ้าเอาภาพเก่าให้ดูเนี่ยคุณจะรู้ถึงความแตกต่างชัดเจนว่าบ้านนี้เราทำให้คุณใหม่ทั้งหลังเลยนะคะเป็นฝ้าหลุมนะคะแล้วก็ติดดาวไลท์ให้ลูกค้าค่ะเป็นไฟ warm light นะคะให้โทนบ้านที่ homey homey อบอุ่นมากค่ะ มาในโซนนี้ต่อเลยค่ะว้าว <laughs> ต้องบอกเลยว่าคือหลังเนี่ยตั้งใจอยากจะทำให้ลูกค้าเป็นเหมือนของขวัญเลยนะคะต้อนรับปี 2565 นะคะอยากให้คนที่ได้บ้านหลังเนี่ยไปโชคดีมากๆบอกเลยเพราะว่าขนาดช่างยังบอกเลยว่าเขาทำให้เต็มที่บ้านหลังนี้ระบบน้ำระบบไฟเดินให้แน่นมากนะคะจุดบอกตรงนี้ก่อนเลยว่า safety cut ตรงนี้นะคะเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะเป็น safety cut ที่เป็นมาตรฐานนะคะมีมอก.รองรับค่ะ และไฮไลท์ตรงนี้ที่ทำให้ลูกค้านะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณผ่อนเดือนละ 7,000 บาทอ่ะคุณได้ขนาดนี้ที่แต่งให้คุณครบเลยนะ ตรงเนี้ยเราอยากจะแบบเผื่อลูกค้าอยากจะทำเป็นโซนห้องทำงานนะคะ คุณสามารถวางโต๊ะคอมพิวเตอร์ได้เลย ชั้นวางหนังสือเราทำให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะ มีชั้นวางให้วางหนังสือ อันนี้เราก็เอาหนังสือมาตกแต่งให้ลูกค้าดูเป็น reference เนาะ จะวางหนังสือวางดอกไม้วางแจกันนะคะ อันนี้คือตามใจลูกค้าเลยบอกเลยว่ามุมตรงนี้สวยมากอ่ะให้ช่างภาพนะคะ เบลนกล้องมาตรงนี้หน่อย นี่คือ อีก feel หนึ่งที่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เคยเห็นของ ห้องใต้บันไดนะคะ เพราะปกติก็จะเป็นประตูธรรมดา แต่วันนี้เราอยากจะให้ความมูจิมินิมอลเข้ามาคือเราใส่เป็นรางม่านนะคะ เป็นผ้าม่านสีครีมนะคะ แล้วก็ มีพรมตรงนี้นะคะ คุณสามารถจะเก็บของจะเก็บอุปกรณ์อะไรได้เลยนะคะ ในห้องนี้นะคะ เป็นไงคะตรงเนี้ย คือเป็นจุดที่เราคิดเผื่อลูกค้าด้วยนะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยอยากที่จะ ทำเป็นไลฟ์สดนะ มีม่านมีอะไรนะคะ ตรงเนี้ยคือเป็นฉาก background ที่แบบว่าคุณสามารถทำไลฟ์สดหรือจะขายของอะไรได้เลยนะคะ มาห้องน้ำจะบอกเลยว่าหลังนี้คือไฮไลท์ทุกห้อง เพราะว่าเราจัดเต็มให้ลูกค้ามากเกินงบไปเยอะมากหลังนี้นะคะ แต่ขอให้แบบลูกค้าชอบก็พอใจ มาห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ เป็นลายที่กำลังฮิตตอนนี้เลย และอุปกรณ์ของเราทุกอย่างเนี่ย เราดีไซน์ให้มันมีความหรูหราคลาสสิกมากขึ้นนะคะ ด้วยการใช้สุขภัณฑ์นะคะ อุปกรณ์ห้องน้ำเนี่ยจะเน้นขาวดำเท่านั้นนะคะ ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ว่าจะเป็นฝักบัวนะคะ ก๊อกน้ำต่างๆ กระจกเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยกระเบื้องขาวดำนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆอ่ะอยากให้แบบว่าใครที่สนใจอ่ะถ้าคุณเงินเดือน 17,000 บาทขึ้นไปเนี่ยนัดชมบ้านกับเราได้เลยนะคะ เปิดบ้านให้ชมทุกวัน และห้องครัวค่ะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ ห้องครัวนะคะ แต่งเต็มมากๆค่ะบอกเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ย เราทำเป็นลูกค้าสามารถที่จะวางชั้น วางอุปกรณ์เครื่องอุปกรณ์น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ย เราเตรียมเอาไว้ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถวางเครื่องซักผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะคุณสามารถวางเครื่องซักผ้าได้เลย พอเข้ามาที่ครัวค่ะ ก็ยังมีความมูจิทั้งหลังกระเบื้องสังเกตได้นะคะ เราจะเน้นคนละโทนสีกัน แต่ยังเป็นลายไม้มูจินะคะ ตรงนี้นะคะ top ข้างบนเนี่ยเห็นไหมให้ความแบบ homey homey มากเลยอะถ้าสมมติว่าคุณทำอาหารอยู่อยากจะทำ TikTok ทำไลฟ์สดนะคะ background ข้างหลังก็สวยมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ sink อ่างอะไรเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะมี hook แขวนพวกผ้ากันเปื้อน ทำครัวใช่ไหมแขวนผ้ากันเปื้อนแบบนี้นะคะ ทำครัวได้เช็ดมือ อันนี้ล้างจานเสร็จเช็ดมือค่ะเตรียมคือคิดแทนให้แบบว่าคนที่เป็นเจ้าของเลยนะคะ ไฟก็เป็นไฟแบบดีไซน์นะคะนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ของเราหลายส่วนที่เป็นของตกแต่งของตกแต่งดีไซน์เนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศมาให้ลูกค้าเลยนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น 2 กันนะคะ แต่ก่อนขึ้นอยากจะให้ดูทำเลข้างหน้าบ้านก่อนว่าเป็นทำเลที่เขาเรียกว่าทำเลทองทำเลเทพมากๆนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านไม่ชนกับใครนะคะ คุณสามารถจอดรถตรงข้ามได้เลยนะคะ แล้วก็ ข้างๆเนี่ยเราจะ insert ภาพขึ้นนะคะว่าห่าง 50 เมตรเนี่ยห่างจาก Tesco Lotus นะคะเซเว่นคิวรถตู้นะคะ เพียง 50 เมตรเท่านั้นค่ะ ทุกอย่างอำนวยความสะดวกด้วยบ้านหลังนี้หมดเลยนะคะ อ่ะป่ะเราขึ้นชั้น 2 กันเลย ไปเลย เป็นไงคะ ขอยืนพอยตรงนี้หน่อยนะคะ ไฟค่ะ ไฟตรงนี้ของเรานะคะ ก็นำเข้ามาจากประเทศจากต่างประเทศอีกเช่นเคยค่ะ เป็นโคมไฟสารมูจิมินิมอลนะคะ บอกเลยว่าหลังนี้คือดีไซน์ครบให้คุณแล้วนะคะ คุณย้ายเข้ามาเอาเฟอร์มาลงได้เลยค่ะ เข้ามาก็จะมีพรมรอไว้ให้ลูกค้าเลยนะคะ ชั้น 2 นะคะ ห้องน้ำก็จะกว้างขึ้นมาหน่อยนะคะ การตกแต่งดีไซน์เหมือนกันค่ะ เราจะเน้นแบบมูจิมินิมอลแต่เน้นความขาวดำนะคะ เป็นเน้นความหรูขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะจะ ก็คือมีต้นไม้นะคะ แล้วก็มีแผ่นไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะวางกรวดวางอะไรตกแต่งให้ลูกค้านะคะ อาบน้ำไปแบบท่ามกลางแบบมีความสวนเล็กๆนะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนแรกกันก่อนนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ขอบอกเลยว่า ประตูไม้สักนะคะ โชว์ก่อนประตูไม้สักนะคะ บานหนึ่งไม่ต่ำกว่า 5,000 บาท คุณจะได้เห็นเกือบทุกห้องเลยนะคะ และก็นี่โคมไฟนี้ก็คือนำเข้าจากต่างประเทศอีกเช่นเคยค่ะ เป็นโคมไฟมินิมอลมากนะ มันจะมีแถบสีแบบขาวตัด ริมแบบไม้นะคะ แล้วก็ไฟ warm light นะคะ ห้องนอนนี้นะคะ เป็นห้องนอน กว้างเลยนะคะ แต่อีกห้องหนึ่งจะกว้างกว่า หน้าต่างตรงนี้ค่ะ เราทำเป็นบานกระทุ้งให้ลูกค้านะคะ มีความเป็นแบบผสมผสานขึ้นหน่อย เป็นบานกระทุ้งให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ รับลม จะบอกว่าห้องเนี่ยลมแบบ ลมดีมาก ลมดีมากนะคะ ลมดีสุดๆนะคะ ออกไปข้างนอกเลย อันนี้ระเบียงแรกนะ บอกก่อนเลยว่าหลังนี้นะคะ มีระเบียงทั้ง2ห้องค่ะ นี่แค่ระเบียงแรกนะคะ ยังกว้างขนาดนี้ นะคะ ตรงเนี้ยคุณสามารถวางเก้าอี้นะคะ คุณสามารถวางเก้าอี้นะคะ ไว้จิบชากาแฟตอนเช้าได้เลยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมแต่ง ต้นไม้อะไรได้นะ นี่นะคะ อันนี้คือเป็นระเบียงแรกนะที่ ของห้องนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปชมห้องที่2กัน โอเค ห้องนี้จะกว้างกว่าอีกห้องนึงนะคะ อย่างที่บอกไป ห้องนี้จะเป็นแบบว่า king size ได้เลยนะคะ วางเตียงแบบ king size ได้เลย และที่สำคัญประตูก็ไม้สักเช่นเคยค่ะ โคมไฟนะคะ โคมไฟก็มินิมอลนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ตรงนี้นะคะ ทาสีขัดอะไรให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะ เป็นสีแบบดำด้านนะคะ สวยมากอะอยากให้มาเห็นของจริงว่าสวยขนาดไหน และแทนแทนแทน <laughs> มาดูระเบียงกันค่ะ จริงๆ ตรงเนี้ยบอกก่อนว่าดีไซน์เดิมนะคะ เป็นเสาสองต้น เป็นเสาสองต้นนะ แต่ว่าเราให้ช่างเนี่ยก่อปูนเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะเป็นม้านั่งให้ลูกค้าได้นะเวลามาปิกนิกปิ้งย่างอะไรกันนะคะ ตรงนี้ก็คือทำเบาะวางให้ลูกค้านะคะ เป็นไงแบบอย่างนี้ ดีมากเลยนะคะ แบบเวลาชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ เดี๋ยวในส่วนของตรงนี้เรายังจัดสวนไม่เสร็จนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าจัดสวนแล้วจะเป็นยังไงบ้าง กระเบื้องนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ เปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ ตรงนี้คุณสามารถที่จะ วางปลูกต้นไม้อะไรได้นะคะ จะทำเป็นเหมือนต้นใบเฟิร์นอะไรได้หมดเลยนะคะ กว้างมากตรงนี้เหมาะกับการ hang out ปาร์ตี้กับเพื่อนมากนะคะ หรือว่าคุณจะทำเป็นที่จัดสวนนะคะ ที่จิบชาจิบกาแฟได้หมดเลย บอกเลยว่าหลังเนี้ยคือคุ้มมากๆอ่ะ คุณผ่อนเดือนละ 7,000 บาทนะคะ คุณได้บ้านที่มีทั้ง ในเรื่องของพื้นที่ระเบียงนะคะตรงนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่า ที่เราบอกว่าตอนแรกเนี่ยเรา concern ในเรื่องระบบน้ำระบบไฟให้ลูกค้าค่ะ ตรงนี้นะคะเราทำสาย แอร์ให้ลูกค้าแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าจะติดแอร์เนี่ย คุณก็ให้ช่างมาเดินได้เลยนะคะ มาเดินไฟให้ได้เลยนะ เพราะว่าเราเตรียมสายให้ลูกค้าแล้ว แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นข้างบนเป็นช่อง service นะคะ ถ้าจะติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ คุณก็ให้ช่างมาทำได้เลย เพราะว่าเราเตรียมสายอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างทุกคนบอกเลยว่าหลังนี้ว้าวสุดๆนะคะเดี๋ยวเราไปปิดรายการกันตรงนี้ดีกว่า <laughs> หลังนี้นะคะบอกเลยว่าสำหรับใครที่เงินเดือน 17,000 บาทขึ้นไป และอยากได้บ้านโซนนนทบุรี บางบัวทองนะคะ นัดชมบ้านได้ทุกวันบ้านหลังนี้ผ่อนเดือนละ 7,000 บาท สิ่งที่คุณจะได้คือในเรื่องของการรับประกันงานนะคะ ระบบน้ำระบบไฟ การตกแต่งดีไซน์ เราทำให้คุณครบนะคะ บอกเลยว่าใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้คุณโชคดีมากๆนะคะ ขอให้บ้านหลังนี้นะคะ ได้เจอเจ้าของที่ดีนะ แล้วก็ เจ้าของที่อยากได้บ้านจริงๆนะคะ เรายินดีนะคะทำเรื่องยื่นกู้เอกสารให้นะคะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้ที่เพจบ้านสวยมือสองราคาถูกยื่นกู้เร็ว หรือโทรที่เบอร์ 0829262823 นะคะ ขอบคุณค่ะ